สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปัน สาม สิ่งที่ทำให้บริษัทไม่มีวันปลดคุณ สิ่งแรกคุณจะต้องมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กร และก็ต่อเพื่อนร่วมงานต่อตัวเองต่อหัวหน้างาน เพราะว่าคนที่มีทัศนคติดีต่อองค์กร และก็เพื่อนร่วมงานนี้จะเป็นที่รักของคน พอเป็นที่รักของคนเนี่ยคนเหล่านี้โดยส่วนใหญ่ที่ผมสังเกต เขาจะผลิตผลงานออกมาได้ดี มาดูสิ่งที่สองคุณจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์สร้างความเป็นไปได้ใหม่เสมอ เพราะทุกวันนี้มันมีเรื่องของตัวเศรษฐกิจต่างๆ ที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มันเข้ามาแล้วก็วิกฤตในเรื่องอื่นๆที่มากระทบกับธุรกิจของคุณ ฉะนั้นคุณจะต้องเป็นนักคิดสร้างสรรค์ให้กับองค์กร แล้วพอคิดออกมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องสร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับทีมงานหรือบริษัทเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีสินค้าหรือ product ใหม่ๆ แล้วก็มีรายได้เข้ามาให้กับองค์กร เพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยยังมีกำไรแล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนสามนะครับคุณจะต้องพัฒนาตัวเองต่อเนื่องทุกวัน เพราะคนที่พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อมาปรับปรุงงานเนี่ยปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะมีน้อยอย่างผมเข้าไปให้คำปรึกษาผู้ประกอบการ จะเจอคนที่ใฝ่เรียนรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยในหนึ่งองค์กรเนี่ยอาจจะมีแค่คนสองคน บางองค์กรไม่มีสักคน อันนี้จะเจอปัญหานี้ค่อนข้างเยอะแล้วเป็นปัญหาที่ผู้ประกอบการนะครับต้องการมากผู้ประกอบการก็จะถามผมว่าช่วยหาคนที่มีศักยภาพให้องค์กรเขาหน่อยได้ไหมครับ ผมก็เอ่ออ้อมอึ้งไม่สามารถที่จะหาให้ได้ เพราะว่าคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาหรือเป็นนักพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนางานเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก แล้วคนกลุ่มนี้บริษัทต่างๆเนี่ยก็ไม่ปล่อยออกมา แล้วบางคนเนี่ยก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว อันนี้ก็เป็นเหตุผลทั้ง สาม เหตุผลที่จะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะปลดคุณได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและก็น้องๆทางด้านโลจิสติกส์ทุกท่านสำหรับคนที่สนใจหลักสูตรออนไลน์นะครับปั้นตัวเองให้เป็นผู้จัดการคลังสินค้าภายใน สาม ปี สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางเพจที่ปรึกษาโลจิสติกส์หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ยู อาร์ เอ เอส เอ เค ขีดกลาง เจ โอ เอส หลักสูตรนี้ก็สอนในเรื่องของทำยังไงให้ตัวเองพัฒนาขึ้นมาเป็นผู้จัดการคลังสินค้าให้ได้ภายใน สาม ปีสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ